ทำดีแทบตายสุดท้ายไม่เห็นหัวหรือเห็นคุณค่าเรา เพื่อนๆเคยเป็นเหมือนกันไหมครับ เวลาเราทำดีให้กับใครสักคน แล้วเขากลับมองไม่เห็นคุณค่าของเรา มันทำให้เราเกิดรู้สึก มันทำให้เราเกิดความรู้สึกผิดหวัง และความรู้สึกเสียใจเกิดขึ้น วันนี้ผมมีข้อแนะนำดีๆนะครับ จะมาแบ่งปันว่าเราควรจะจัดการปัญหานั้นยังไง ลำดับแรกให้เราสำรวจก่อนว่า เราทำดีเพื่ออะไร เราทำดีเพื่อที่จะให้มีคนมาชื่นชม เราทำดีเพื่อที่จะให้มีคนมารักมาชอบเป็นการตอบแทน หรือเราทำดีเพียงเพราะว่าเราแค่อยากทำดี ถ้าเพื่อนๆทำดีเพื่อที่จะให้คนมาชื่นชม เพื่อให้เขารักเราชอบเราเป็นการตอบแทน เมื่อถึงเวลาหนึ่ง เขาไม่ได้รักเรา และไม่ได้ชอบเราไม่ได้ชื่นชมเรา เพื่อนๆก็เลิกทำไปเลยครับ เพราะว่าต่อให้ทำแทบตายสุดท้ายเขาก็ไม่รักเพื่อนๆหรือว่าเห็นคุณค่าเพื่อนๆอยู่ดี แต่ถ้าเพื่อนๆทำความดี เพราะว่าเพื่อนๆแค่อยากทำความดี เพื่อนๆก็จงทำความดีต่อไป เพราะสุดท้ายแม้ว่าจะไม่มีใครเห็นคุณค่าในสิ่งที่เราทำ แต่เราต้องการเพียงแค่ว่าเราต้องการทำดี